เออตามสบายตามสบาย เอออย่าลงในจานนะครับอย่าลงในจานนะอย่าลงในจาน ก็เอาเฮ้ กำลังออกมาจากจานนะครับผมเอ้ยนะเฮ้ เฮ้ เราจากจานนะครับหมดเกลี้ยงอ๋อ อะไรกัน มันกินเยอะไม่ใช่นะกระมัง หืมทำไมเฝ้าตรงนั้นอ่ะ แล้วมีคนมาเนี่ยมีคนเข้าออกตรงนั้น ทำไมเฝ้าทำไมตรงนั้นอ่ะ เข้ายาม จะดูทางเวลาคนเข้าออกไง เตือนอันเนี้ย มันไม่ดูว่าไข่เหลือกี่ฟอง ฮึบ ฮึบ <laughs> ทีดีมันตกน้ำ โอ้โห อายขอรับโอ้ย มันยังครับไม่อิ่มเหรอเนี่ยโอ้โห สี่สิบเก้า ทั้งหมดต้องสี่สิบเก้าสองสี่หกแปด สิบสองสี่หกสิบแปดก็โอ้ยเยอะเกินไปขี้เกียจครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยนับ สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสอง สามสี่สองสามหกเจ็ดแปดสามเก้า เอ้า สามเก้า เดี๋ยวเราค่อยนับใหม่ ว่าไงครับ หมดแล้วแม่เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วพรุ่งนี้ได้ไหม พรุ่งนี้เช้าเนาะ พรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าครับพรุ่งนี้เช้าครับพรุ่งนี้เช้าครับ งานคนเขาบอกว่า เป็ดเขามีวันเขามีวันตายแล้วเขาเขาไม่ได้อยู่ในหลักที่เป็นอมตะ แต่เขาบอกว่ากินเก็ดกินเป็ดหนังกินเป็ดแก่หนังเหี่ยวหนังมันหนังมันเหนียว อย่าว่าแต่หนังเลยข้าวเหนียวกูก็กินข้าวที่เหนียวอ่ะ ทุกอย่างมันเป็นหลักที่เป็นแน่ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในทางที่เป็นแน่ ใจเขาใจเราเนาะบางอย่าง อย่าพูดถึงเป็ดหนังเหนียวข้าวเหนียวยิ่งเหนียวกว่านั้นอีกก็ยังกินได้ทางนี้เป็นระบบของ ชีวิตคืออะไรอ่ะ โอ้ยขี้เหนียวก็เยอะเลยกับในทางนี้เป็นระบบของประเทศ อย่าพูดถึงคำว่าเหนียวที่เป็นเนี่ยอ๋อเป็ดแก่หนังมันเหนียวกินไม่ไม่อยากกินไม่ได้กินไม่ลง ทุกอย่าง ผมว่าขี้เหนียวอยู่ในอยู่ในใจคนในหลักที่เป็นในต้นที่เป็นเนี่ย หลักที่เป็นยังไงเนาะ เห็นใจในหลักที่เป็นชีวิตคือไง เพราะว่าเออกินกินเป็ดแก่กินอันนี้แก่มันไม่อร่อยไม่อร่อย อะไรคืออร่อยมันปรุงไหมล่ะหรือคือเราทำให้ปรุงเออคือหลักที่เป็นชีวิตเนาะ ก็แต่แก่เลยเหี่ยวที่มีในร้านที่เป็นเหี่ยวแบบไหนล่ะ